นี่ก็ วันนี้ตี 5ครับ ตื่นตี 4:30กว่าๆวิ่งวันที่2เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะหยุดพัก1วัน เพื่อไปร่วมงานวิ่งที่บางโพ แต่ พามาวิ่งถนนใหญ่รถเยอะจังเลย แกจะไปไหนต่อเนาะวันนี้เรา อุปกรณ์ครบชุดเลย ทั้งน้ำดื่มข้างหลังเป้ ไม่ต้องห่วงครับตำแหน่งที่ผมวิ่งตำแหน่งสุดท้ายประจำครับ เข้าไปข้างหน้ากันแล้ว เมื่อเราจะหยุดพักกันทีเนี้ยโอ้ดีใจจังเลย ที่หยุดพัก โอ้ นึกว่าจะไม่พักละ วันนี้ได้เพื่อน ขาแรงครับนักเกียนของเราแอบมาหลบอยู่แล้วก็นึกว่ากล้วยตานีสีตานีที่ไหน ขาแรงพักเซเว่นแวะทักทายคนรู้จักกัน หยุดพักเซเว่นก่อน แวะทักทายคนรู้จัก ก็ ชอบที่สุดก็คือตอนพักเลยแหละ คนก็ออกไปทำงานกัน ร้านค้าร้านรวงก็เริ่มเปิดกันส่วนเราไปวิ่งต่อ เป็นอาวุธตีหมาไล่หมาของเราแค่ระหว่างเราวิ่งถอยหลังไป <laughs> จะหน้ามืดเอา วันสุดท้ายอ่ะ โดนหมาไล่เห่าไล่กัดทุกทีเลยเนี่ยอาวุธ เรานะวิ่งเขาสองคนนะเดินเหยาะๆก็ได้แล้ว อากาศก็ดีมากเราเข้าไปก็ถึงโน่นแล้ว โอ้รถบรรทุกที่ง่วงก็จอดนอนกันนะครับ สู้ๆครับมีเวลา วิดพื้นรอเราอะ <laughs> คืนฝนตกปล่อยๆ ก็เลยแฉะๆนิดหน่อยแต่ก็อากาศดีครับใช้ได้เลยเริ่มเช้าแล้วครับพระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้ว นี่ก็หลบลงมาจากถนนใหญ่แล้วก็ยังชั่วหน่อยกลัวรถใหญ่แล้วกัน นี่เราก็ วิ่งเข้าน้ำมันในหมู่บ้าน เป็นไงครับ โล่งน่าออกกำลังกายมากเลย แต่ก่อนผมก็ใช้ตรงนี้แหละครับวิ่งออกกำลังกายคนเดียว กลางคืนบ้างเช้าบ้าง อาทิตย์ก็เริ่มขึ้นแล้วเช้าแล้ว แสงก็สวยงาม ร่มรื่นดีเป็นหมู่บ้าน ที่น่าอยู่เงียบซ้อมเป็นที่วิ่ง ซ้อมวิ่งเทรลได้เลยนะโอ้วันนี้เขาตัดหญ้าแล้ว ตรงนี้เริ่มยาวละ แต่ตรงนู้นเขาตัดแล้วน่านั่งด้วย นั้นเนี่ยบางครั้งผมก็ซ้อมวิ่งเทรลตรงนี้แหละครับ โอ้ต้นยูคาสูงใหญ่มากมายเลย โอ้พี่แกไปถึงนั่นกันละเงียบสงบ แสงพระอาทิตย์ก็เริ่มขึ้น เนี่ยต้องขอบคุณนักเกียงครับมาวิ่งเป็นเพื่อนไม่ได้นัดด้วยแอบอยู่ แต่พรุ่งนี้พักแล้วครับ เกียง100 โลก็ ยังวิ่งกันต่อไปครับ จะ7 โมงละ เส้นทาง เข้าไปนะ ตำบลบางสมัครขับรถปลอดภัยไปทำงานกันนะครับผม เห็นเรายังวิ่งอยู่เลย นักเกียงได้ของดีมาแล้วบ้างหยุดบ้างเดินบ้าง ชื่นชมธรรมชาติไป อย่าไปตึงเกินไป พอดีพอดี เอาที่ตัวเองถนัดดีกว่า <laughs> โอ้พระอาทิตย์ โอ้ สระนี้สวยจังเลยบ่อ วิ่งต่อไปครับ สงสารจังเลยเต่าตัวเล็กบนถนน นี่ก็อีกตัวหนึ่งครับสภาพ ตัวอะไรแบนตะแต่เลย โอ้อันนี้ซากกระจุย งูนะครับ เศษซากกระจุยเลย อันนี้ก็น่าจะเป็นหนูครับเละเลยวิ่งเส้นชานเมืองหรือบ้านนอกหรือต่างจังหวัดเนี่ยชนบท ก็จะพบเศษซากสัตว์ถูกรถเหยียบเต็มไปหมดเลย มีทั้งงูกบ เขียดปลา คางคกบ้าง ตะกรวดบ้างงูบ้างตัวเอี้ยบ้าง สารพัดเลยครับ น่าสงสาร พระอาทิตย์ยามเช้านี่สวยงามมากมายเลย อาจจะมีฝนลงไปปล่อยหน่อย แต่ก็สดชื่นแกหยุดเก็บอะไรเนาะอ๋อยอดกระถินได้ของกินแล้วครับ ยังได้ของดีเข้าไป เกียงบอกเดี๋ยวจะไปลงอักขระ ดูที่แขนที่ตัวแกซะก่อนนะครับ วิ่งไม่เสียเที่ยวแล้วครับ สบายแล้วมื้อนี้อร่อยเลยจิ้มน้ำพริกนะครับผม แดดออกนิดๆแล้วก็มีละอองฝนปล่อยๆ ก็สดชื่น ถึงแม้พื้นจะเปียกนิดหน่อย แต่ก็โอเคนะครับ บรรยากาศ ก็แอบเข้ามา ในบ้านเข้าครับซึ่งเป็นบ่อตกปลาถ่ายรูปซะหน่อย สวยงามดีจังเลย โอ้นี่ครับ ดอกอัญชัน สีม่วงสวยมากเลย โอ้ในมือพี่เกียงหลายอันเลย เอาไปต้ม กินก็ได้ จิ้มน้ำพริกก็ได้ ต้มเป็นชาก็ได้ เลยครับ
เพื่อนขึ้นมาหยิบขึ้นมาจากเดี๋ยวพี่หยิบถุง
ริมรั้วเร็วนี่เอง วิ่งแล้วมีประโยชน์เอาถุงใส่ โอ้โหขนตะเกียง นี่ก็มีคนมาตกปลาด้วย สำนักงานเทศบาลตำบลบางสมัครอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา มีลำคลอง แล้วก็มีต้นไม้ลงมา สดชื่นสวยงามลอยกระทงแล้วนี่ อ๋อ ธรรมชาติเลยมานั่งทำอยู่นู่นเลยเด็กๆก็รอขึ้นรถ เพื่อไปโรงเรียนกันเกียงแกเป็นคนของประชาชนครับ เดินยกมานี่มีแต่คนทักแก <laughs> ไอ้นอนน้ำลายอยู่ใต้นั้น มาเรียนหนังสือ ตามเส้นทางชนบทครับ เดินบ้างวิ่งบ้างเหมือนวิ่งเทรลเลย เหนื่อย แต่ก็ดี เหนื่อยแต่แข็งแรงก็ยอม มาทะลุหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่ง ต้องเจ้าถิ่นนะครับที่รู้เราไม่รู้ไปหาอะไรกินซื้อไปนั่งกินที่บ้านนักเกียงดีกว่า นักเกียงเขาเข้างาน8 โมง ต้องขอบคุณนักเกียงที่มาเป็นเพื่อนวันนี้ เดินบ้างวิ่งบ้าง เดี๋ยวผมสองคนก็ต้องกลับไปสู้ชีวิตกันต่อเหมือนทุกๆวัน ยังมีลมหายใจก็สู้กันต่อไปครับขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขผมกับนักเกียงไปก่อนครับสวัสดีครับ
แล้วบอกที่มา
ได้อักขระ